สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะต้อนรับการกลับมาอันยิ่งใหญ่ของเบสด้วยการจัดกระเป๋าไปโรงเรียน Sanrio ในปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเบสไม่ได้มาเล่นๆนะคะ การกลับมาทั้งทีของเบสเนี่ยจะมาแบบธรรมดาธรรมดาแบบที่เคยทำได้ยังไงใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ค่ะเบสจะมาทำจัดกระเป๋าไปเรียน Sanrio คูณสิบค่ะทุกคน นั่นหมายความว่าเบสจะเอาทุกๆอย่างนะคะ ที่ไปโรงเรียนเนี่ยคูณสิบให้หมดเลย เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเอาไปไม่ได้เนื่องจากว่ามัน มีน้อยเกินไปนะคะ เช่นพวกไส้ดินสอ liquid tape เนี่ยอาจจะมีไม่ถึง แต่ว่าอันไหนที่มีถึงเนี่ยเราจะเอาไปคูณสิบกันนะคะ ยกเว้นยกเว้นกล่องดินสอกับกระเป๋านะ ขอเป็นแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ เริ่มจากกระเป๋าก่อนเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ได้กระเป๋ามาใบใหญ่ๆ ใบใหม่แบบนี้ มีหรือจะพลาดนะคะ เบสเลือกเป็นกระเป๋าสะพาย My Melody ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายไหล่แบบ จุมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สั่งมาจากญี่ปุ่นเนาะ และที่สำคัญนี่ เป็นการปรากฏตัวคลิปแรกเลยนะคะ ไม่นับคลิปที่รีวิวแล้วกันเนาะ กับการใช้ตะกร้าช้อปปิ้งใบใหม่ของเบสในการจัดกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็สั่งมาจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปจัดกระเป๋าไปเรียนคูณสิบกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เบสพาทุกคนมาอยู่ตรงโซนกล่องดินสอของเบสนะ กระเป๋าดินสอที่เบสจะเอาไปด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ จะต้องเป็นใบที่จุมากๆเลย ก็คือใบนี้นี่เองนี่ ก็คือเบสก็ได้ทำการประยุกต์นะคะ แล้วก็เคยอัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วเนาะ กระเป๋าดินสอใบนี้เนี่ยสามารถจุได้ถึงแบบร้อยกว่าแท่งเลยนะคะ ร้อยบวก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 เลย เหมาะกับคลิปนี้มากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเบสก็ได้มีการเตรียมแฟ้มกับสมุด มาไว้แล้วเนาะ แฟ้มเนี่ย เสียดายมากเลยนะคะ ความจริงเบสมีแฟ้มเยอะ แต่พอดีว่าอยู่ที่คอนโดเก่านะคะ ไม่ได้เอามาที่นี่ด้วย แล้วก็แฟ้มที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ที่หาหาดูเนี่ย ก็จะเป็นลายเซเลอร์มูนนะคะ ไม่ใช่ลายไม่ใช่ลาย Sanrio เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าครั้งต่อไปที่เบสไปช็อปซานเนี่ย วานทุกคนช่วยส่งกระแสจิตบอกเบสด้วยนะคะ ว่าให้ซื้อแฟ้ม Sanrio เพิ่มหน่อย นี่ไม่มีจะใช้แล้วเนี่ย ใช้แบบอันเดิมมาหลายคลิปแล้วนะคะ เป็นคุโรมิละกัน ส่วนสมุดแน่นอนค่ะ จัดไปอย่าให้เสีย จัดกระเป๋าไปเรียนคูณสิบทั้งที จะเอาไปเล่มเดียวเหงาๆได้ยังไง แน่นอนค่ะมาทั้งสิบเล่มเลยนะคะ เรามานับกันค่ะ หนึ่งเล่มค่ะ อันนี้ใส่ตะกร้าไม่ได้เนาะ หนึ่งเล่ม สองเล่ม สามเล่ม Little Twin Star นะคะ สี่เล่ม ห้าเล่ม หกเล่ม เจ็ดเล่มค่ะ แปดเล่ม เก้าเล่ม และ สิบเล่มนั่นเอง ต่อไปค่ะเรามาช้อปปิ้งในส่วนของปากกากันบ้างดีกว่า ปากกาที่เบสจะเอาไปอย่างแรกเลยนะคะ เป็นปากกาน้ำเงินนั่นเอง เน้นเฉพาะ Sanrio เท่านั้นนะ ปากกาน้ำเงินทั้งหมด สิบ แท่ง ปฏิบัติเริ่มเลยค่ะ ก่อนจะมา character หลักบนโซนของโต๊ะเบสตรงนี้เนี่ย เบสอยากจะพาทุกคนมาโซนนี้ก่อนนะคะ เป็นโซนที่มีปากกา Sanrio เหมือนกัน เพราะว่าเบสเนี่ยอยากจะเอา character อื่นที่ไม่ใช่ character หลักไปด้วยค่ะเบสก็จะเลือกตัวนี้เลยค่ะ อันแรกค่ะปากกาน้ำเงินโปชาโก้นะคะ ใส่ตะกร้าไปเลย อันที่สองค่ะปากกาน้ำเงินเชอรี่ชุมค่ะ เป็นเจ้าหัวเล็กแบบนี้ สาม ปากกาน้ำเงินมารอนครีม นี่สวยงาม มีอีกไหมคะ ความจริงก็มีอีกนะ แต่ว่าไม่ชอบมาทางนี้กันบ้างดีกว่า สาม ค่ะ อันต่อไปค่ะแท่งที่สี่เบนเลือกเป็น Hello Kitty ก่อนละกันนะคะ เป็นคอลเลคชันของ Hello Kitty Tokyo Sky Tree ตัวนี้ไม่มีขายในไทยชอบมาก limited แบบนี้นะคะ สี่แท่งแล้ว แท่งที่ห้าไป My Melody กันบ้างค่ะ My Melody เนี่ย อืม อยากเลือกเป็นปากกาหัวโตมากกว่า เพราะว่าเบนรู้สึกว่าปากกาหัวโตเนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยนี่นะคะ เขากดแล้วเขาก็จะขยับได้แบบนี้ แท่งที่หกค่ะไป Little Twin Star นะคะ อืม เอาเป็นตัวนี้ละกันคู่กันกีกี้ลาล่านะคะ เขามีสอง character ก็ควรจะให้เขาไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นทั้งหมดกี่แท่งแล้วเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท่งนะคะ ต่อไปค่ะแท่งที่เจ็ดกันบ้าง แท่งที่เจ็ดเบสดูเป็นชินนามอนละกันนะคะ ชินนามอน เอาตัวนี้ละกัน เป็นปากกาแบบหัวยางนิ่มๆนะคะ อันนี้จะขยับไม่ได้นะ ชินนามอนนะ อีกสามแท่งนะคะ สามแท่งเอาปอมปอมก่อนละกันนะคะ ปอมปอมเนี่ย อืม อยากได้คอนี้อ่ะ คอนี้คือเก่าแล้ว แล้วก็ rare แล้วนะคะ ขอเป็นปากกาได้ไหมเอ่ย อ่ะ ตัวนี้เป็นปากกาค่ะ เขากดแล้วเขาก็จะขยับหูได้แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ ครบทั้งสิบแท่งแล้ว เมื่อมีปากกาน้ำเงินทั้งสิบแท่งแล้ว เราจะต้องไปตามหาปากกาดำและปากกาแดงทั้งสิบแท่งกันบ้าง ซึ่งเบสเนี่ยอยากจะเลือกเป็นปากกาดำปากกาแดงที่มันเป็น two in one นะคะ หรือว่าในหนึ่งแท่งเนี่ยมีหลายๆสี อาจจะปนน้ำเงินมาบ้างอะไรนิดๆเนาะ ทั้งสิบแท่งค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ จากการหาตามคอลเลกชันต่างๆ ก็จะมีตัวนี้ Hello Kitty ค่ะ เป็นสีดำกับสีแดงนะตัวนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่ง My Melody ค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคอเดียวกันนะคะ เป็นคอลเลกชันแบบเนี้ย เป็น ribbon แบบนี้นะคะ สอง อืม Little Twin Star เนี่ยมีคอลเลกชันนี้ไหมนะเบสเองก็จำไม่ได้นะคะว่าเคยซื้อคอลเลกชันนี้มาหรือเปล่า เพราะว่าแบบตอนนั้นไปญี่ปุ่นมา น่าจะกวาดมาเกือบหมด นี่เจอแล้วนะคะ เป็น เป็น เป็นแบบ ribbon ribbon นะคะ ไหนเอ่ย เมื่อกี้เห็นอยู่ อ๋อ ตัวนี้นี่เองนะคะ Little Twin Star ได้แล้ว สามแท่งแล้วค่ะ แท่งที่สี่มาดูปอมปอมกันบ้างมะ ปอมปอมเนี่ยถ้าเป็นปากกาดำปากกาแดงเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะคะที่มีหลายๆสีนะเป็นตัว pre-fill เนาะที่มีแบบสีเยอะๆเลยแล้วก็มีปอมปอมห้อยด้วยแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่มีหลายๆสีแล้วก็จะมีปากกา น้ำเงินแถมมาด้วยเบสเอาตัวนี้ละกันนะคะเป็นสี่แท่งแท่งที่ห้าค่ะแท่งที่ห้าอืมหาคอไหนดีนะชินามอนดีกว่าชินามอนเองเนี่ยก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะคะที่เป็นที่เป็นปากกาลบได้ค่ะเป็นชินามอน ได้กี่อันแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดห้าแท่งแล้วใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคค่ะต่อไปค่ะแท่งที่หกแท่งที่หกเรามาดู character อื่นกันบ้างเนาะที่เบสคิดว่าเบสอยากจะเอาเขาไปนะคะแท่งที่หกก็มาดูตัวนี้ละกันเป็นเจ้ามารอนครีมค่ะ หกแท่งแล้วแท่งที่เจ็ดอืมเชอรี่ชุมบ้างนะคะตัวนี้ น่ารักมากเลย แท่งที่แปดค่ะอืมความจริงก็จะต้องอยู่ในโซนนี้หมดเลยนะคะแท่งที่แปด เนี่ยแหละ แปดเก้าสิบค่ะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้อยากจะบอกว่าใช้ดีมากนะคะ Jet Stream ก็จะมีลาย Little ลายปอมปอมปุรินแล้วก็ลายชินามอนค่ะ เราได้ปากกาน้ำเงินดำแดงครบทั้งสิบแล้วนะคะคูณสิบแล้วต่อไปค่ะเราไปดูดินสอกันบ้างค่ะทุกคนค่ะดินสอเนี่ยเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนมาที่โซนนี้กันก่อนเลยนะโซนนี้เนี่ยเบสจะเก็บดินสอเอาไว้นะคะที่สองกล่องนี้ด้วยกันเออแต่ว่าจะเอาอะไรไปบ้างเนี่ยก็จะต้องเป็น Sanrio นะคะเริ่มจากคุรุโตกะละกันเบสจะเลือกคุรุโตกะไปทั้งหมดสามแท่งด้วยกันค่ะ ก็อืม เอาตัวนี้ละกันเป็นคอลเลกชันที่เก่ามากๆแล้วนะคะตัวนี้ก็ หืม รู้สึกจะสิบปีได้แล้วนะตัวนี้หนึ่งอันค่ะเดี๋ยวใส่ตะกร้าช้อปปิ้งเอาตะกร้าช้อปปิ้งมาไว้ตรงนี้ดีกว่า อันที่สองค่ะเบสขอเลือก อืม เมื่อกี้ไม่เมแล้วใช่ไหมเอา Little Little อันนี้ก็ได้ Little สองอัน อ้าวแล้วพวกปอมปอมปุรินของเบสเนี่ยไปไหนหมดหน้าที่เป็น คุรุโตกะนะคะเบสก็จำไม่ได้เราเบสไปเก็บเขาไว้ไหนนะ อืม อันที่สาม เอาลายไหนดีนะ จำไม่ได้แล้วค่ะว่าไปเก็บคุรุโตกะไว้ไหนหมดเออทำไมมันเหลือเท่านี้ล่ะความจริงมันมีเยอะมากเลยนะอ่ะโอเคเอาเอาตัวที่มีก่อนละกันนะคะเดี๋ยวค่อยไปไล่หาว่าอยู่ไหนนะคะ เบนเลือกเป็น มันจะเหลือแค่สองอันให้เลือกเองเหรอ เบนเอาเป็น My Melody ตัวนี้ละกันค่ะเป็น ศูนย์จุดห้า จะได้ง่ายต่อการเอาไส้ไปไหนมาไหนเนาะตัวนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะขอเลือกเป็นด็อกเตอร์กิฟกันบ้างค่ะด็อกเตอร์กิฟตัวนี้เนี่ย สามอันเนาะ อ้อขออภัยค่ะ สามลายเป็น Sanrio นะคะ เอาตัวนี้ตัวนี้ Little ตัวนี้ Rare นะคะคือมันไม่มีขายในช็อปซานนะถ้าเบสจำไม่ผิดนะคะ สี่ อันที่ห้า โอ้โห ปอมๆละกันนะคะ อันที่ห้านี่ อันที่หก หกเป็นตัวอะไรดีอะกูเดย์ไหมกูเดย์ไม่เคยมีเลยอะแต่มันสีสีมันจะไปซ้ำกับปอมปอมหรือเปล่า ไมเมไหมไมเมโลดี้ละกันนะคะ เป็นหกชิ้นแล้วนี่ทุกคนดูในตะกร้าเบสสิแบบสีสันสดใสมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสี่อันเนี่ยเบสจะเลือกเป็นพวกแบบนี้นะกันนะคะ เบสขอเลือกนี่ตรงหน้าเบสเลยละกันนะ เป็นตัวดินสอกดกีกี้ค่ะ Little Twin Star ตัวนี้นะคะ มีหัว อันที่แปดค่ะ ขอเป็น ชินามอนละกัน เบสคิดว่าชินามอนเนี่ยน่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะคะ ก็คือตอนนี้เบสก็เริ่มชอบชินามอนขึ้นมาบ้างแล้วเนาะ ชินามอน ปากกาชินเอ้ยเจ้าดินสอกดชินามอนไปไหนหมดนะ นี่ค่ะ เจอแล้ว ดินสอกดชินามอนนะคะ เป็นคอโดนัทเนาะ ต่อไปค่ะ อีกสองชิ้นด้วยกัน อีกสองชิ้นเนี่ย เบสจะเลือกเป็น character ที่เบสชอบละกันนะคะ ก็จะขอเป็น My Melody ก่อนละกันเนาะ My Melody ค่ะ ดินสอกด My Melody ดินสอกด นี่ขอเป็นคอนี้ละกันค่ะ เป็นคอแบบน้ำผลไม้นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย นี่ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ขอเลือกเป็นเจ้า Hello Kitty บ้างละกันเนาะ ดินสอกด Hello Kitty เนี่ย จะมีค่อนข้างเยอะนะคะ เฮ้ยเอาคอนี้ได้ไหมอะ ตัวนี้ได้ไหมอะ คือตัวนี้ห่วงมากเลยนะคะ ใช้ในสมัยมหาลัยนี่น่ารักมาก เรียบร้อยค่ะ สิบแท่งแล้ว Liquid Tape เบสไม่แน่ใจว่าจะมีพอหรือเปล่านะคะ อ่ะ มาดู Liquid Tape Sanrio กัน เลือกเฉพาะ Sanrio แล้วกันนะคะ อันนี้แล้วกันหนึ่งค่ะ Hello Kitty สองค่ะ Little Twin Star เป็น Mono Air นะคะ สามอันนี้ละกันเป็นที่เขาขายที่ช็อปซานเนาะ สี่เป็นของไดโซ Little อืม ห้า Mono Air Hello Kitty ค่ะ หก Mono Air My Melody เนาะ เจ็ดเป็นตัวนี้ค่ะ Hello Kitty เป็นของ Plus ค่ะ แปด อ่า นี่ Cinnamon เก้า Little Twin Star ค่ะ เป็นตัว Plus และสิบ Plus My Melody โอ้โห พอดีเลยค่ะ Sanrio มีทั้งหมดสิบชิ้นเลย พอดีเป๊ะ เรามาเลือกไม้บรรทัดกันดีกว่า ไม้บรรทัดก็จะเอาไปเฉพาะ Sanrio นะ อันไหนที่ไม่ใช่ Sanrio ไม่เอานะคะ เอาเจออันไหนก็หยิบเลยเนาะ อันแรกเลยค่ะ Musical Dreamy หนึ่ง My May สอง Little ค่ะ สาม สี่ Kitty แบบนี้ ห้าค่ะ Musical Dreamy หก Humming Mint เจ็ด Bon Bon Ribbon ค่ะ แปด Cinnamon อีกสองชิ้นเนี่ย อืม เลือกยากเลยอันนี้ เอาเป็นตัวนี้ละกันนะคะ เพราะเขามีขายในช็อปซานเนาะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นสิบอันที่แบบมันสามารถที่จะยืดขยายได้ ไส้ดินสอ ไส้ดินสอเนี่ยเบนไม่น่าจะมีครบนะคะ เพราะเบนไม่ค่อยได้ซื้อ แต่ว่าก็จะพยายามเอาที่เป็น Sanrio ไปให้หมดเลยเนาะ ก็จะมีอันแรกค่ะ Little Twin Star นะ อันที่สองก็จะเป็นลาย My Melody อันที่สามก็จะเป็นลาย Cinnamon นะคะ ก็คืออันนี้มันคูณสิบไม่ได้อะอันนี้แล้วกันไออันหนึ่งที่เวทแบบว่าทำเองนะคะ อันที่สี่เป็นลาย Little นะคะ ก็สรุปไส้ดินสอก็จะได้แค่สี่อันแบบนี้ เดโคลัสค่ะ จริงๆเดโคลัสเบสเก็บกระจายนะคะ แต่เดี๋ยวเบสจะพยายามตามหาให้ได้มากที่สุดเนาะหนึ่งคิตตี้สองอันนี้ก็เป็นคิตตี้ค่ะ อ่ะสาม Little หมดยังเอ่ย ในนี้มีแค่สามอันนะคะ เดี๋ยวเบสไปตามหาเพิ่มแป๊บหนึ่ง เจออีกอันค่ะ ปอมปอม เบสก็ไปหามาเพิ่มได้แล้วนะคะ เป็นชินามอนเป็นอันที่ห้า กูเดทามะอันที่หก ไมเมอันที่เจ็ด แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแบบยาวๆนะคะ เป็นแท่งใหญ่ๆ ไมเมอันที่แปด Little Twin Star อันที่เก้า แล้วก็ Hello Kitty อันที่สิบ อันสุดท้ายค่ะ มาดูตรงปากกาสีกันบ้างนะคะ ปากกาสีเนี่ยเบสอาจจะไม่ได้ทำการแบบเหมือนกับเอ่อแยกนะคะว่าเป็นปากกาสีหรือปากกาไฮไลท์เนอะเพราะว่าที่เป็น Sanrio ของเบสเนี่ยมีไม่เยอะนะคะสิบอันมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นตัวปากกาสีนะคะลาย Humming Mint สามแท่งสี่แท่งห้าแท่งหกแท่งได้หกแล้ว อืมอ๋อมีตัวนี้ค่ะคิราลีนาทูวิน อีกสี่ค่ะ เอาเป็นสิบพอดีเป๊ะเลยนะอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ ใส่ตะกร้าเลยค่ะ ต่อไปค่ะเบสอยากจะเอาตัวสีไม้ไปด้วย แต่สีไม้เนี่ยจะเอาเป็นแท่งคูณสิบไปก็ดูแปลกๆ ยกกล่องไปเลยละกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย สีไม้กล่องเหล็ก My Melody ค่ะแล้วก็ถ้าเอาสีไม้ไปเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือกบเหลาดินสอนะคะ มันเบสมีทั้งหมดสองอันด้วยกัน แต่ว่าเบสก็เลือกลายแฟรีลูปไปหนึ่งอันละกัน ก็คงไม่ได้เอาไปทั้งหมดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคูณสิบก็ตามนะ เอาไปอันนึงก็ยังดีเนาะคะ อืม ต่อไปค่ะอยากจะเอาตาปั๊มไปจังเลย ต่อจะเอาตาปั๊มเนี่ย มันมันจะไปถึงสิบอันเลยดีไหมทุกคน ก็ดีนะคะ เรามาเลือกตาปั๊มกันดีกว่านะคะ อ่ะ ได้แล้วสองอันแน่นอนนะคะ เป็นลายลิง มังคีชิกับไมเมนะคะสองอัน แล้วก็ นี่เอาเป็นแบบนี้ดีกว่ามีเยอะดีนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะเนาะ ใส่กล่องไป แล้วก็ถ้าเป็นกล่องนี้อะไรบ้างเนี่ย นี่ไงกล่องนี้ไง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ เอาไปทั้งหมด สิบสอง แล้วกัน แถมให้นะคะ เดี๋ยวแถมอีก แถมอีก เอาไหนไปอีกดี เอาแบบตาปั๊มแบบนี้ไปอีกก็ดีนะคะ นี่มีลาย My Mate กับลาย Little ด้วยนะ ถ้าเป็นแบบตาปั๊มกล่องกล่อง เป็นสองอันนี้ ไม่เอา Little ไปละกันนะคะ เป็นการแถมแถมไป มาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจัดกระเป๋าดินสอกันก่อนเลยนะ ก็คือขั้นแรกค่ะ เบสจะเอาพวกปากกาสีนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย ชึบแบบนี้นะคะ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะตามด้วยปากกาละกันค่ะ ก็เป็นปากกาดำปากกาแดงละกันเนาะ กองนี้ทั้งสิบแท่งนะคะ ก็พยายามหันหัวเขาทางเดียวกันนะคะ อย่างที่เบสเคยบอกในการจัดกระเป๋าไปเนาะ ว่าถ้าหากว่าเราจัดเขาไปในทางเดียวกันเนี่ย ถ้ามันเลอะหมึกเนี่ย มันก็จะเลอะไปในทางเดียวกัน แล้วก็จะง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ ชึบใส่ไปเลย นี่ ยังมีที่ว่างอีกเยอะแยะเลยค่ะ ตามด้วยดินสอละกันนะคะ ดินสอ ทั้งสิบแท่ง อ่า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยบรรดาพวกปากกาน้ำเงินนะคะ ทีนี้เนี่ยในช่องเนี่ยเขาก็จะมีช่องอยู่ข้างๆใช่ไหม ที่เป็นแบบหลุมๆหน่อยนะคะ เบสก็จะใส่พวกอันเล็กๆลงไป เช่นเนี่ยกบเหลาดินสอ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดโคลัสอันเล็กๆนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวมีตกไปอันหนึ่งนะ เดี๋ยวไปขอแอดเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ ลิควิดค่ะ ลิควิด ยังมีลิควิดที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไปเนาะ ลิควิดเนี่ย ความจริงก็ใส่ไปได้เลยได้เลยนะคะ เพราะว่ากล่องดินสอเราใหญ่ เรามั่นใจสักอย่างเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ให้ครบทั้งสิบอันเลย เดโคลัสแบบยาวค่ะ แล้วก็ยางลบนะคะ ยางลบอยู่ตรงนี้นะ เอาไปเลยนะคะ เออ สนุกดีเนาะ การจัดกระเป๋าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย จึงทีนี้ค่ะทุกคน มันจะมีช่องหลังอยู่ใช่ไหม กล่องดินสอของเบสเนี่ย เบสก็จะเอาอะไรใส่ไปบ้างดี เอาไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดจะใส่ได้ไหมนะ ช่องนี้ ต้องวัดก่อน อ่า น่าจะใส่ได้นะคะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยแอบแน่นนะ ก็ค่อยๆใส่เขาเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ชึบ อ่า ได้แล้ว อันนี้ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปใส่ไปข้างในละกัน เนื่องจากว่ามันมีหัวนะ แล้วก็อันสุดท้ายที่จะใส่ลงไปในกล่องดินสอก็คือไส้ดินสอค่ะ ก็คือข้างในเขาก็จะมีร่องๆอยู่นะ ก็ใส่เสียบเข้าไปในร่องเลย เห็นไหมคะทุกคนเหลือเชื่อมากๆเลยว่า ขนาดเราจัดกล่องดินสอคูณสิบเนี่ย กล่องดินสออันนี้เนี่ยยังจุหมดเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็รูดซิปเลยค่ะ รูดจะรูดได้ไหมเนี่ย เป็นกำลังใจให้เบสในการรูดซิปเขาด้วยนะคะ ชึบ อ่า อ่า โอเค ได้แล้วหนึ่งช่อง ต่อไปอีกช่องหนึ่ง ได้แล้วค่ะทุกคนเรียบร้อย เราจะต้องเช็คกระเป๋าอยู่เสมอนะคะ ว่ากระเป๋าของเราเนี่ยมีลักษณะแบบไหน แล้วก็ควรจะจัดสไตล์ไหนเนาะ อย่างที่เบสสังเกตกระเป๋าของเบสเนี่ยเขาจะมีช่องข้างหน้านะคะ ที่สามารถใส่ของได้อีกช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเบสเนี่ยจะใส่เป็นสีค่ะ สีไม้ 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 สีไม้ลงไปแบบนี้ เออ มันก็ทำการโชว์นะคะว่าเนี่ยฉันมีสีไม้ My Melody ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลยอะ แล้วก็แบบ รูดซิปปิดเขานะคะ ให้เรียบร้อย แล้วความจริงอ่ะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยยังสามารถใส่พวกแบบ AirPods หรือว่าพวกเอ่อกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้ได้อีกนะคะ คือดีมาก คือเราก็เหลือพื้นที่แบบนี้ไว้เนาะ ด้านในกระเป๋าค่ะ ก็คือเขาก็จะเป็นทรงแบบใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะ เบสจะเริ่มจากการใส่แฟ้มลงไปก่อนละกันนะ เพราะว่าแฟ้มเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าตัวสมุด แล้วก็ทยอยค่ะใส่สมุดนะ ทั้งสิบเล่มลงไปเลยนะคะ ก็เบสมั่นใจว่ายังไงกระเป๋าใบนี้เนี่ยจุได้แน่นอน เพราะว่าเขาใหญ่มากๆเลยทุกคน เรียบร้อยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบสจัดตั้งเขานิดหนึ่งนะ ให้แบบตั้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็อ่ะ ตาปั๊ม ยัดๆไปข้างๆได้เลยนะคะเนี่ย ดูดิ ชึง แล้วก็เป็นกล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอเนี่ยเขาอาจจะใหญ่หน่อยนะ แต่ก็สามารถยัดเข้าไปในนี้ได้นะคะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้ว แต่ประเด็นคือจะปิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าจะปิดได้ไหม เฮ้ย ปิดได้ด้วย โอ้โห หนักมากเลยนะคะทุกคน มันจะมีช่องว่างสักหน่อยหนึ่งไหมให้เบสใส่ขวดน้ำได้อีกขวดหนึ่ง นี่เบสไม่ยอมแพ้ค่ะ เบสก็จะไปหยิบขวดน้ำมาอีกขวดหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะใส่ในกระเป๋าไปด้วย ก็วางขวางๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะยัดเขาเข้าไปเลยก็ได้ แบบนี้ทุกคนค่ะโห หนักมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการจัดกระเป๋าไปเรียน Sanrio คูณสิบ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจัดกระเป๋าไปเรียน Sanrio คูณสิบ ของปี สองพันยี่สิบสอง ในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะ และถ้าหากว่าอยากจะให้เบสเนี่ยทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเนี่ย ก็ต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe ให้กับเบสด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย